มาครับคนที่สี่นะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เราผ่านไปสามคนแล้ว อันนี้ผมอาจจะแยก EP ด้วยนะ อาจจะแยกเป็นเอ่อคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามยังไงเดี๋ยวแล้วแต่บางทีผมอาจจะเปิดเลยเลยชั่วโมงหนึ่งหรืออะไรเงี้ย อัพลงทีเดียวไปเลย อ่าตอนนี้อยู่กับคนที่สี่ครับชื่อเอ่อคุณปุ้มนะครับ ชื่อคุณปุ้มสวัสดีคุณปุ้มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณปุ้มอยู่จังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีค่ะ
เอาอยู่ราชบุรีเหมือนกันเหมือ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 นพี่คนแรกเลย
ใช่
อ่า อยู่ราชบุรีเอ่อคุณปุ้ม อ่า เดี๋ยวคุยกับพี่หมอแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าพี่หมอครับ เชิญครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่น ชื่อเล่น
ชื่อปุ้มค่ะ
อาอายุค่ะ อายุ
อายุ 26 ปีค่ะ
ยี่สิบหกปี
อ่า ขออนุญาตเปิดดวงน้องปุ้มนะคะ
ค่ะ
ถามได้เลยค่ะ
ถามได้เลย
เอ่อ ชีวิตหนูตอนนี้ เอ่อ จากดวงเนี่ย อยากจะบอกอะไรไหมคะ
จากตัวเขาอยากให้พี่หมอทักเขาว่า พี่หมออยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
เล่นให้น้อยและจริงจังให้เยอะอะค่ะ
เอาหมายถึงชีวิตที่ว่าติดเล่น
อืม
ติดเหมือนเราเออติดสนุกอะติดตลกอะนะ
ใช่ คืออารมณ์เดียวคล้ายๆกับหมอนี่แหละ
อ๋อคือแบบว่าบางบางทีเหมือนเราเล่นเล่นแบบว่า เอ้ยสรุปมึงจะจริงจังหรือมึงจะเล่นวะเนี่ย บางคนอาจจะมองภาพแล้วว่าเฮ้ยมันทำอะไรเหมือนไม่จริงจังเลยอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อืม
อ่าครับคือความหมายของพี่หมอก็คือว่าเฮ้ยเราลองทำอะไรให้มันจริงจังบางทีเราทำเหมือนเราติดเล่นนิดนึงอะไรเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ น้อยใจคำว่าน้อยใจอะค่ะ มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลย จากสาเหตุอะไรคะ
ความน้อยใจเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สาเหตุที่เกิดความน้อยใจมันก็เหมือนแบบ สิ่งที่เราเคยมีในวันนี้เราแบบไม่มีสิ่งสิ่งนั้นที่คอยมา support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อืมไม่น่าล่ะ
อืม
เกิดขึ้นอะถามมาเลยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมในในความน้อยใจ
อะ
เรื่องจริง
เรามีอยู่จริงใช่ไหม
อืม
จริงค่ะ
ถามมาเลยค่ะ
มาก ในช่วงนี้
ถาม
เรื่องการงานนะคะพี่
ทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำงาน เอ่อ เป็นครูค่ะ
เป็นข้าราชการครู
อืม
ไม่ เอ่อ ยังไม่เป็นข้าราชการค่ะ
อ๋อเป็นลูกจ้างประจำอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อะถามเลยค่ะ อยากถามอะไร
อ่าถามเลยครับว่าอยากจะยังไง
คือตอนเนี้ยมันติดขัดอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้การงานในสายอาชีพเนี้ย มันไม่สำเร็จ
อืม
ก็เลยอยากจะถามว่าอีกนานไหมกว่ามันจะสำเร็จภายในปีนี้ไหมคะ
คำว่าสำเร็จนี่คือได้บรรจุหรือยังไงคะ
ยังค่ะ คือมันเป็นเรียกว่าใบเบิกทาง
คำว่าสำเร็จของเราคือ อ่าคำว่าสำเร็จของเรานี่คือ ยังไงเอาความหมายแบบชัดเจนเลยหมอจะได้อ่านให้เลย
เอ่อ ใบเบิกทางในที่นี้คือใบประกอบวิชาชีพค่ะ คือหนูยังสอบไม่ได้ มันติดวิชาที่แบบไม่ถนัดจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเดี๋ยวนะ ความเข้าใจของหมอนะ คือหมอหมออ่า ความเข้าใจคือหมายถึงว่า ถ้าเราสอบติดเราจะได้บรรจุถูกไหม
ยังค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราสอบ
คือถ้าหนูสอบติดหนูสามารถจะไปทำงานตรงไหนก็ได้
อืม
อืม
ใช่
เดี๋ยวนะ
เหมือนสอบเอาใบวิชาชีพอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่ะ
อ๋อ สักครู่ครับ
เอ่อภายในสามเดือนมีเปิดสอบไหม จากวันเนี้ย จากวันที่เราคุยกันเนี่ย
สามเดือนวันที่เราคุยกันคือเดือนเมษาใช่ไหมคะ เดือนสี่ห้าหกเจ็ดยังค่ะ
ค่ะ
เดือนแปด
เดือนแล้วเดือนพฤศจิกามีไหม
คิดว่าจะช่วงนั้นค่ะ คิดว่าช่วงนั้น
อืมแป๊บนึงนะ
ได้
ขอโทษนะพี่ไม่เห็นเราจริงจังในการเนี่ยรู้ว่าเราบกพร่องตรงไหน แต่เราไม่จริงจังที่จะแก้จุดตรงนั้นน่ะ สมมุติเราบกพร่องเขาเรียกว่าบกพร่องวิชา
อ่ะอย่างเราไม่ชอบวิชาเนี้ยกูก็ไม่อยากทำอ่ะ
เออมันไม่อ่านไม่ทำไม่สนใจ
แต่ว่าถ้า ถ้าเฮ้ยกูไม่ชอบวิชาเนี้ยแต่กูต้องขยันมากขึ้นอย่างนี้ก็จะได้ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นไหม
หนูยังขยันไม่สุดไหม
เออ ไม่ไม่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ อ่านสมมุติเราอ่านใช่ไหมมันข้ามอ่ะเราไม่อ่านละเอียดอ่ะ
อืม
อื
เป็นไหม
มก็คือใช่คือหนูเนี่ย
อืม
จะพอเรื่องไหนไม่ได้ จะไปอัดอยู่ที่เรื่องที่ได้
อืม
อ๋อ ก็ก็เหมือนทำนองว่าเนี่ย เรามองข้ามบางทีสิ่งนั้นไม่อาจจะเป็นสิ่งสำคัญถูกไหม
อืม
แต่สมมติว่าเฮ้ยข้อสอบแม่งจะออกข้อสามแต่อย่างเงี้ยเราแม่งไม่ถนัดข้อสามเราดันไปอ่านข้อสอบที่มันเป็นข้อสี่อ่ะ
อืมอืมใช่
เออเราก็เลยจะไปเน้นข้อสี่ซึ่งเราไม่รู้ว่าแม่งข้อสี่จะออกหรือเปล่าแต่จริงๆเราต้องอ่านทั้งหมด
อืม
อืม
อ่าเหมือนเราข้ามเหมือนเราข้ามสิ่งสำคัญไปอ่ะ
คือคือเขาข้ามอ่ะอย่างนี้
อืม
พี่เห็นว่าเขาข้ามหนังสือที่เขาควรจะสนใจไป แต่ไปมูเตลูอย่างอื่นแทน
อ๋อเหรอ
จริงไปไปจุดธูปไปอะไรอย่างเงี้ยแทนแล้วหนังสือไม่อ่านเนี่ยแล้วมันจะไปทำไมวะ
อ๋อ
อันนี้เราต้องพูดความจริงนะเออพูด
อ๋อคือนี่อันนี้เป็นนักสอบสายมูว่างั้นเถอะ
เออ
ใช่เลย
อืมอืม
จริงไหมอันนี้อันนี้ต้องบอกว่าตรงๆนะเรียวๆนะไม่มีการเตรียมกันเกิดขึ้นนะ
จริง เออ
อืม
เออ ก่อนหน้านี้คือเป็นอย่างนี้เลย
ศาล ศาลพระภูมิไหว้บ่อยมากศาลพระภูมิไม่มั่นใจว่าศาลพระภูมิโรงเรียนหรือศาลพระภูมิอะไรสักอย่างที่มี
ใช่
อืม
สามภูมิที่ไหนที่ไหว้บ่อยสุด
ถ้าบ่อยสุดจะเป็นที่โรงเรียน
จ้าครับเลยจ้า
อืม
เขาช่วยหนูอยู่เหรอ หรือว่ายังไงคะ
สมควรช่วยแหละค่ะ ถ้าไหว้ขนาดนั้น
ไหว้ไหว้
คืออย่างนี้พี่เห็นผู้
ไหว้จนช่วยอ่ะ
พี่พี่เห็นผู้หญิงคนนี้นะ คือเวลาเขาทำอะไรเขาตั้งใจจริงมากเลยนะ
อืมอืม
คนอื่นไหว้กล้วยหวีหนึ่งนางจะไหว้สามนางจะมีของอื่นเพิ่มมาแบบเหมือนกูต้องอลังการกว่าคนอื่นอะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นไหมเอาตรงๆเลยถ้าเป็นไม่ไม่เป็นก็บอกไม่เป็น
เป็น
เออ
แล้วถ้าลูกเอา ถ้าลูกเอาตรงนั้นไปสนใจในหนังสือหรือรายละเอียดที่อย่าอ่านข้ามอ่ะมันได้แล้ว
โอ
แม้กระทั่
เออ
้
งเมื่อปีที่แล้วที่เขาสอบอะค่ะ
ใช่
เมาแล้วไม่เหมือนแบบแน่จะลืมจะลือไปสอบ
จริงเปล่า
ใช่
อืมขอบใจได้
จริง
เอ้ยเอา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 ดีจริงไหมจริงไหม
ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเลยรู้
จริง
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเขาทักอะไรมาแล้วต้องแบบว่าเราจะตอบนะ
ใช่อันไหนไม่จริงลูก
อันไหน
เรื่อง
บอกเลย
ไม่จริงบอกเลย
จริงเพราะว่า
ถ้าไม่จริงพี่จะเลิกเป็นหมอดูแล้ว
คืออย่างปีที่แล้วอะที่พี่เขาบอกสลึมสลืออะไม่ไม่มั่นใจว่าพี่เขาหมายความว่าสลึมสลือคือเราอะอดหลับอดนอนไปสอบหรือเปล่า
ถูกเออมันจะเป็นอาการอย่างนั้น
อ่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เบอร์เบอร์อะเบอร์เบอร์
เออใช่ เพราะว่าปีที่แล้วอะอ่านหนังสือแบบอ่าเขาเรียกว่าไงวันไนท์
อืม
วันเดียว
ถูก
อ๋อ คือว่าเราเลือกที่จะอ่านวันเดียวจะอ่านเยอะอ่านไม่หยุด
อืม
อืม
อืม ซึ่งอ๋อเวลาอื่นเราเอาไปกินเหล้าอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
ถูก
อ่าถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง
ล้อเล่นล้อเล่น
เออไว้มีอะไรถามอีกไหมครับ
เออแล้วแล้วคือชีวิตช่วงเนี้ย ไม่มั่นใจว่ามันติดขัดอะไรไหมอะไรเงี้ย พวกเรื่องเรื่องการเงินอะไรเงี้ยค่ะ
เงินไม่พอใช้หรือว่าไงครับ
ค่อนข้าง อืม ใช่ขาดมือ
เอาตรงๆเลยนะคะ ขออนุญาตตรงๆเลยนะ
อ่าอ่าเอาเลยตรงๆเลยครับพูดเลย
ลบแอปที่ที่ F ของค่ะ
โอ้
อ๋อ
ยากเลย
อืมถ้ายากหมอก็ช่วยไม่ได้
อ๋อก็คือว่าอ๋อ หมอคะ การเงินติดขัดค่ะ หนูได้มาแสนห้าค่ะ แต่หนูเอฟของเดือนหนึ่งไปแสนสองแล้ว
คืออย่างนี้ค่ะ คนคนนี้เขารู้ตัวว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขา เขารู้ว่าสมมุติเงินเดือนไม่ออก
อ๋อ
เขารู้ว่าสั่งวันนี้ เดี๋ยวเขาก็จะมีเงินมา ไม่เป็นไร สั่งของล่วงหน้าไว้ก่อนเงินค่อยตาม
อ๋อ มันจะบางทีมันก็สะสมไง สะสม
ถามเลยว่าจริงไหม
ยอดของเราไปจริงไหม
ถามเลย
จริง
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงเลยเหรอ
มันใช้เงินในอนาคตใช้เงินในอากาศไปแล้วไงนึกออกไหม
เออ ขนลุกเลยว่ะจริง อันนี้เรื่องจริง
ก็คือว่าเฮ้ยกูยังไม่มีตังค์จ่ายหรอกแต่กูสั่งมาก่อนละแล้วเดี๋ยวกูนัดจ่ายมึงวันนี้เดี๋ยวกูต้องจ่ายถูกไหม
เออ
เออเดี๋ยวมันมาเองอะเงินอะเขาคิดอย่างนั้น
อืม
เออ
ใช่
อืม
เออเออเออเฮ้ยคนแบบนี้ก็มีเว้ย
อามิตาพุทธแล้ว
เออ
แล้วลูกจะเอาเงินจากไหนมาหมุนทันล่ะลูกเอ้ย
เออ
ลบออกเลิก
อันนี้ถูก
นี่นี่
แล้วก็จะจะรวย
นี่เดี๋ยวถ้าเจอพี่หมอลงนะนะรู้เรื่องเลยอะ
อืม
ลงนะเหรอ
เออ คือต้องบอกว่าบอกบอกพี่ๆทางบ้านด้วยบอกบอกกับคนที่คุยอยู่ด้วยนะครับ
มีปะล่ะ
ก็คือ คือต้องบอกว่าพี่หมอนี่เป็นหมอดูชื่อดังท่านหนึ่งอยู่ในภาคภาคหนึ่งซึ่งผมยังไม่ขอบอกนะ และผมบอกได้เลยว่าเขาคือหมอที่ลงนะหน้าทองอันดับต้นๆของภาคนั้นเลย อ่า
รู้ไหมว่ากำลังหาอยู่เลยอะ
เออ
เรื่องจริง
สงสัยต้องบินไปนะ
ไม่ที่เขาหา เพราะเขาหนึ่งอยากให้คนเมตตาและอยากได้เงินจากคนอุปถัมภ์
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
เออมีมีอะไรถามอีกไหมมีอะไรถามอีกไหม
แล้วคือแบบหนูอะอยากเขาเรียกว่าอะไรหนูอยากทำอาชีพเสริมอะ
อืมอืมอืม
หนูควรทำอาชีพเสริมเกี่ยวกับอะไร
สักครู่นะครับ
ค่ะ
เออ พี่เห็นเป็นน้ำพี่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับชาไข่มุกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องบอกว่าเราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะ
อืม
อันนี้คือเราตอบแบบ
อืม
ค่ะ
กว้างๆก่อนเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดชัดขนาดนั้น
แต่ถ้าเราเห็นหน้านี่คือนั่นเลยเหรอ
ค่ะ
อืม
อืม
เกี่ยวกับอะไรที่เป็นน้ำใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเอ่อเหมือนน้องอะค่ะ กินน้ำพวกชาไข่มุกพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็คิดว่าเออมันน่าเปิดนะกำไรน่าดี แต่พอผ่านไปอีกวันเอฟของอยู่ลืมแล้ว
อืม ก็คือไม่อยากทำแล้วอย่างเงี้ย
อืม มันเป็นเด็กอย่างนี้
คือ คือมันมา มันมาเป็นพักๆว่าเฮ้ยในใจแม่งอยากอยากทำเป็นพัก
ใช่ค่ะเขาเป็นเด็กอย่างนั้น ค่ะเขาเป็นเด็กอย่างนั้น
เออเป็นคนแบบนี้จริงๆอ่ะ
ๆอืม
อืม
อันนี้ก็คือ
ถ้าหนูจริงจังคำว่าจริงจังในที่เนี้ยไอ้ตั้งแต่คำแรกที่พี่พูดว่าหนูแบบชอบติดเล่นอะคำว่าเล่นๆคือทำอะไรไม่จริงจังใช่ไหมคะคิดที่จะทำแต่ไม่ยอมลงมือที่จะทำ
ใช่ค่ะน้องน้อง คือน้องขายสมมติว่าน้องอยากทำอะไรใช่ไหมน้อง น้องทำได้แป๊บเดียวน้องก็ไม่เอาละไม่ไม่ต่อเนื่องอะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
สมมุติเอาลิปมาขายใช่ไหมคะขายให้กับคุณครูหรืออะไรก็ตามที่น้องทำงานอยู่อะพอหมดแล้วสต็อกนี้หมดแล้วไปที่เหลือก็ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องแล้วพอแล้ว
กูไม่เอาต่อแล้วไม่เอามาต่อแล้ว
ใช่
อืม
อืม
ถ้าเป็นคนที่ทำต่อเนื่องมันจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าทำอย่างสม่ำเสมออะ
อืมคือหนูหนูเป็นคนแบบนี้จริงๆเป็นคนแบบนี้
แต่ดวงเขาเนี่ย
อืม
แต่ดวงเขาเนี่ยต้องทำอะไรเกี่ยวกับน้ำถูกไหม
จริง
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับน้ำ
ขายน้ำแบบว่า เอ้ยไม่ได้ขายน้ำนะขายแบบ
ใช่ค่ะสมมติว่าจะเออเกี่ยวเกี่ยวกับน้ำเออ
พวกอะไรที่เป็นน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น เป็นน้ำชาไข่มุกเป็นอาจจะเป็น
เออเอออะไรเกี่ยวกับน้ำ
ๆไอติมไหมคะไอติมเป็นน้ำไหมคะ
น้ำ ไอติมไม่เป็นน้ำ
ไอติมไม่เป็นน้ำค่ะไอติมไม่ได้ไม่ได้
ไอติมมัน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 จัดอยู่ในหมวดของพวกของแข็งแล้วอะ
ของหวานอะไรอย่างเงี้ยไหมคะคืออย่างเช่นหรือว่าขนมหวานเออได้เออถ้าเป็นพวกขนมหวานอะไรนะ
เออ เหรอ อ๋อพวกน้ำแข็งใสอย่างนี้ได้
แต่เขาอะเป็นคนทำอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยาก เอาง่ายๆให้มันได้เงินเร็ว
อ่า
อืมใช่
ๆอืม
อืม เนี่ยแหละอันนี้ อันนี้ให้เอาไปทำเป็นการบ้าน
อืม
เออ
หรือไม่ถ้าเกิดว่าบุญสัมพันธ์กันเผื่อได้เจอกันอ่า
อ่า
ว่าอย่างนั้นดีกว่า
อยากเจอค่ะอยากเจอ
เออ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว ถ้ายังไงก็ฝากแชร์ด้วยกัน ฝากคอมเมนต์ด้วยกันด้วยนะ
ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณปุ้มครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ อะคือต้องบอกว่า พวกเราไม่มีการเตรียมมาจริง ๆ คือต้องบอกว่า คนที่โทรเข้ามาเนี่ยผมโพสต์ในเพจผมนะ แล้วคนก็ อะ ผมก็แล้วแต่บุญอะ ผมก็จะโพสต์ตอนไหนก็เรื่องของผมอะอะผมว่าอะโทรเข้าเบอร์นี้นะใครโทรเข้ามาถึงได้ดูอ่าอะไรแบบนี้อะโอเคครับ ยังไงต้องฝากไว้ด้วยนะ แล้วเราบอกเลยนะว่า เราบอกเลยนะครับว่า วันหนึ่งที่พวกเรามีกำลังทรัพย์ หรือพวกเราไปทำธุระในจังหวัดนั้นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ พวกเรา ถ้ามีเคสขึ้นมา พี่หมอบอกเฮ้ยบุญสำคัญต้องไปช่วยคนนี้ อะไรแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า พวกเราสัญญาว่าจะไปแน่นอนอ่าต้องบอกว่ารายการพวกเราเราทำกันอยู่แค่สองคนนะครับ กล้องเราก็ตั้งปกติธรรมดาถ่ายก็ตัดต่อกันเองง่ายๆเรียบๆเราไม่อะไรเยอะแยะ ซึ่งพวกเราก็เริ่มกันจากศูนย์มานะฮะแต่ช่องผมอ่ะอาจจะมีใบบุญเก่าที่ผมเคยทำช่องผมคืออ่ะโอเค ยอดชั่วโมงได้แล้วอะไรได้แล้วอ่ะทีนี้ก็ทีนี้ก็มาถึงช่วงที่เราจะต้องจะต้องมาพัฒนาให้มันให้มันเพิ่มขึ้น อ่า เดี๋ยวพวกเราถ้ามีโอกาสเดินทางไปหาถึงที่บ้าน หรือจังหวัดนั้นๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ถ้ามีผู้ใดมีจิตศรัทธาเมตตานะครับ ผมอยากจะร่วมสมทบค่าเดินทางหรือค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ในจังหวัดที่เราที่จะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับ ผมก็ได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ อยากจะเป็นอะไรให้ เราจะเริ่มไปจากศูนย์ด้วยกันนะครับ ผมวันนี้เดย์ทุกที่หรือไอเฮเดนะครับ แล้วก็พี่หมอนะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ